ไม่ต้องรอสิบหกวันถูกหวยไม่ต้องรอว่าเฮ้ยทุกวันที่สิบหกเฮ้ยทุกวันที่หนึ่ง ไม่ต้องรอค่ะเพราะในระหว่างกว่าจะไปถึงวันนั้นทุกคนคุณจะต้อง ได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างในระหว่างการเดินทาง วิธีการง่ายนิดเดียวค่ะ ให้คุณหากระปุกบุญอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้านคุณ เป็นกล่องเป็นกระปุกเป็นอะไรก็ได้ เราจงหยอดเหรียญแห่งบุญวันละเก้าเหรียญบางคนมีมากกว่านั้นอยากมากกว่านั้นรู้สึกอยากหยอดและอยากมีมากกว่านั้นก็วันละสิบเก้าแต่บางคนนะคะเอาที่สบายๆนะคะหยอดเหรียญบุญ หรือสะสมเหรียญบุญให้ได้วันละเก้าบาท ทุกคนบางคนบอกว่าแค่เก้าบาทแต่บางคนบอกว่าตั้งเก้าบาท ใช่ไหมคะ คุณนะคะต้องหยอดเก้าบาทแล้วถ้าวันไหนคุณหาไม่ได้ทุกคนคุณจะหยอดสิบบาทหรืออะไรบาทก็ได้แต่จิตจิตเราอะค่ะมันจะต้องแบบเก้าบาท อย่ารู้สึกยากอย่ารู้สึกว่ามันเยอะ อย่ารู้สึกว่าทำไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าครูบอกคุณว่าอันนี้ถ้านะถ้าครูบอกคุณว่าคุณหยอดวันละเก้าบาทอะ อนาคตต่อไป คุณอะจะได้แบบโอ้โหทั้งๆที่คุณอะหยอดเงินในกระปุกของคุณนี่แหละยังไม่ได้ไปทำบุญที่ไหนนะคุณหยอดใส่กระปุกบุญของคุณแต่คุณจะเห็นนะคะว่าเงินมันจะหลั่งไหลมาหาคุณมาจากทิศทางไหนไม่รู้เยอะแยะมากมายให้คุณได้หยอดอย่างน่ามหัศจรรย์นะคะอันนี้ก็ลองนะคะเพราะครูไม่กล้าบอกว่าใช่สิเงินเก้าบาทมันก็ไม่ได้มากสำหรับครูแต่มันมากสำหรับทุกคนคะเมื่อไหร่ที่เราตั้งใจจะทำอะไรอะค่ะ มนุษย์เราอะค่ะเมื่อเราตั้งใจจะทำอะไรเราต้องมุ่งมั่นตั้งใจแล้วคุณเชื่อครูเหอะไม่ว่าคุณจะทำกิจการอะไรคุณค้าขายอะไรอยู่หรืออะไรก็ตาม มันจะเกิดเงินเก้าบาทอย่างน่ามหัศจรรย์นะคะเดี๋ยวก็เจอเหรียญสิบเดี๋ยวก็เจอแบงค์ยี่สิบเดี๋ยวก็เจอเงินวางไว้ตรงตู้เย็นบ้างแหละตรงเครื่องซักผ้าบ้างแหละเดี๋ยวก็มันมันจะเกิดปาฏิหาริย์อย่างน่ามหัศจรรย์จากความตั้งใจเพราะฉะนั้นทุกคนคะ หยอดเงินวันละเก้าบาทแต่ส่วนใหญ่ครูจะหยอดมากกว่านั้นนะคะก็คือยี่สิบร้อยนึงอะไรแล้วแต่เลยแต่ว่า อย่างน้อยต้องไม่ให้ขาดเก้าบาทนะคะเพราะชีวิตคุณจะก้าวหน้าทุกด้านเลยมันจะเกิดจากพลังของเหรียญนะคะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าก้าวหน้าอะไรไม่ควรจะได้ก็ได้คนที่ไม่เคยเอาคนที่ยืมเงินคุณไปหายหัวไปหลายปีจะเอาเงินมาคืนคุณ หรืออะไรก็ตามหรือคุณติดเงินใครก็ตามคุณจะร้อนรนแล้ววันหนึ่งคุณจะได้เงินไปคืนเขา อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ลองดูค่ะอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องลองทำไม่ใช่ให้ลองเชื่อนะคะ แล้วหยอดทำไมอ่าฟังให้ดีนะคะหยอดไปเรื่อยๆทุกคนหยอดไปเรื่อยๆนะคะกระปุกนี้เงินเหรียญเนี้ยจะมีพลังเยอะมากเพราะมันเป็นพลังแห่งความตั้งใจเมื่อไหร่ก็ตามฟังคุยดีนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีบุญกฐินมีบุญผ้าป่ามีบุญสร้างพระมีบุญเอ่อลงทานมีบุญสร้างห้องน้ำ หรือมีบุญอะไรก็ตามทุกคนฟังครูให้ดีสมมุติเนาะคุณอยากร่วมกับคนนี้พันหนึ่งเฮ้ยอ่าครูจะสร้างพระสมมุตินะคะร่วมกับครูร้อยหนึ่งดีกว่าสมมุตินะ มีจิตจะร่วมกับครูร้อยหนึ่งมีจิตจะร่วมกับครูสามร้อยมีจิตจะร่วมกับครูพันหนึ่งสมมุตินะคะให้คุณนำเหรียญนะคะเก้าบาทนะคะมาแปะกับเงินที่คุณจะร่วมแล้วร่วมไปอย่างเงี้ยค่ะต้องมีจิตตั้งต้นก่อนนะแล้วนำเหรียญเก้าบาทมาแปะแล้วทำไปอย่างเงี้ยค่ะ ทุกบุญที่คุณอยากทำสมมุติว่าคุณเห็นคนข้างบ้านคุณอะทำผ้าป่าทำกฐินอย่างเงี้ยค่ะคุณอะเห็นแบบเฮ้ยคนนี้จะสร้างพระเฮ้ยข้างบ้านเรามีงานบุญเฮ้ยคนนี้จะบวชบวชลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งใจมากเลยจะช่วยห้าร้อยตั้งใจมากเลยจะช่วยร้อยหนึ่งตั้งใจมากเลยจะช่วยพันหนึ่งมันมันจิตตั้งต้นเรามีอยู่แล้วแล้วห้ามลืมที่จะไปเอาเหรียญบุญเก้าบาทที่เรามีความตั้งใจไปแปะ ทุกคนพลังของการช่วย จะเยอะจะจะสูงมากจะเป็นพลังบุญนะคะพลังบุญจะหนุนนำคุณน่ะคิดแค่นี้พอเพราะเรามีจิตที่ดีอยากไปร่วมบุญกับเขาแล้ว หนึ่งพัน หนึ่งร้อย ห้าร้อย สามร้อย ก็แล้วแต่แล้วเอาเก้าบาทที่คุณหยอดนะคะแบ่งมาแค่เก้าบาทไปแปะทุกครั้งที่คุณทำบุญมหาเศรษฐีเวลาเขาทำอะไรเขาไม่มาเล่าคุณแบบนี้หรอกเสียเวลา ครูเป็นมหาเศรษฐีระดับไม่รู้กี่ร้อยล้านนะคะทุกคนธุรกิจก็อย่างที่บอก ครูจะไม่เสียเวลามานั่งพูดให้เหนื่อยหรอกแต่ครูกำลังสร้างบุญ บอกคุณตรงนี้ก่อนนะครูกำลังสร้างบุญให้เทพเทวดาประจำตัวครูให้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนของครูนะคะเพราะฉะนั้นครูไม่เหนื่อยครูมีความสุข